ท่ามกลางการหมุนวนไม่รู้จบของสังสารวัฏที่พัดพาชีวิตให้เกิดแก่เจ็บตายไม่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าทรงชี้หนทางสู่อมตะธรรม คือความไม่ตาย ซึ่งพ้นจากการถูกความเกิดดับครอบงำ หลายคนอาจคิดว่าคำสอนนี้ต้องลึกลับซับซ้อน หรือเข้าถึงได้เฉพาะผู้ปลีกวิเวก แต่จุดตั้งต้นกลับธรรมดาจนเราเผลอมองข้าม พระองค์ทรงพาเรากลับมาที่สิ่งใกล้ตัวที่สุด ก็คือกายนี้ พระองค์ไม่ได้เริ่มจากคำสอนยากๆ แต่เริ่มจากการชวนให้เรารู้ลมหายใจเข้าออก รู้การยืนเดินนั่งนอน รู้การเคลื่อนไหวของแขนขา รู้แม้กระทั่งขณะที่กำลังทำงานในปัจจุบัน ไม่ว่างานนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ขอเพียงรู้ชัดว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไร ซึ่งนี่คือการวางรากฐานของสติอย่างแท้จริง เพราะเมื่อจิตรู้อย่างลงไปในกาย จิตจะหยุดฟุ้งซ่าน หยุดวิ่งไล่ตามอดีตและอนาคต แล้วกลับมาตั้งหลักสู่ความจริงตรงหน้า พระองค์เคยตรัสกับพระอานนท์ถึงสติอธิษฐานการงานว่า เพียงเราตั้งใจทำกิจที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรู้ตัว นั่นก็เป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชัญญะ หมายความว่าไม่ต้องรอเวลานั่งสมาธิในที่สงบเท่านั้น ชีวิตประจำวันนี้แหละคือสนามฝึกที่แท้จริง ทุกครั้งที่เรากลับมารู้กาย นั่นคือเรากำลังสั่งสมเหตุแห่งการตื่นรู้ ทุกครั้งที่รู้ลมหายใจ เรากำลังลดแรงของจิตที่ชอบหลงออกนอกตัว และนี่เองที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดบริโภคกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม คำว่าบริโภคในที่นี้ไม่ใช่การกินดื่ม แต่คือการเสพ คือการซึมซับ คือการใช้ชีวิตอยู่กับกายคตาสติอย่างต่อเนื่อง ใครก็ตามที่เอาจิตตั้งมั่นอยู่กับกาย ขณะนั้นเขากำลังลิ้มรสอมตะธรรม เพราะเมื่อจิตไม่หลงไหลไปตามอารมณ์ ความยึดมั่นก็อ่อนกำลังลง การเกิดของความทุกข์ก็เบาลง ตรงกันข้าม หากเราปล่อยจิตให้ล่องลอยหลงลืมกายคตาสติ พระองค์ก็ทรงเตือนไว้ชัดว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม นี่คือเส้นแบ่งระหว่างความหลงกับความตื่น อยู่แค่ว่ารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเท่านั้น การรู้เช่นนี้จะค่อยๆทำให้จิตไม่ถูกอารมณ์ลากไปจนสุดทาง และเมื่อจิตไม่ถูกลากไป การปรุงแต่งก็ลดลง เมื่อการปรุงแต่งลดลง การเกิดของภพชาติในระดับจิตใจก็ลดลง นี่คือวิธีคิดที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะแทนที่จะพยายามควบคุมโลกภายนอก เรากลับมาฝึกความมั่นคงภายใน ทุกก้าวที่เดินอย่างรู้ตัว คือการก้าวออกจากความเผลอ ทุกลมหายใจที่รู้ชัด คือการสร้างฐานรากให้จิตมั่นคง และเมื่อทำบ่อย จิตจะเริ่มชอบความสงบมากกว่าความฟุ้งซ่าน จากคนที่จิตเคยไหลไปตามอารมณ์ เราจะกลายเป็นคนที่เห็นอารมณ์ เหมือนเห็นเมฆลอยผ่านไป โดยไม่กลายไปเป็นเมฆเสียเอง ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการก้าวข้ามความทุกข์และความตาย เพราะเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว จึงไม่แตกกระจายออกไปตามความอยากและความหลง วงจรแห่งความเสื่อมสลายก็จะเริ่มอ่อนแรงลง จากก้าวเล็กๆของการรู้ตัว ก็จะกลายเป็นประตูบานใหญ่สู่อมตะธรรม และเมื่อเราขยับลึกลงไปอีกขั้น จากการรู้กายแบบผิวเผิน ทีนี้จะเข้าสู่การสังเกตจิตอย่างจริงจัง เราจะเริ่มเห็นกลไกที่เคยซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตประจำวันชัดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เองที่คำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทจะไม่ได้เป็นเพียงศัพท์ในตำรา แต่กลายเป็นภาพจริงที่กำลังฉายสดอยู่ในใจเรา เพราะทุกครั้งที่จิตเผลอไปจับอารมณ์ใหม่ นั่นคือการเกิดใหม่ของจิตทันที และเมื่อมีการเกิด ความแก่และความตายก็เดินตามมาโดยอัตโนมัติ หากไม่มีการเกิด ความแก่และความตายจะมีได้อย่างไร ก็คือกุญแจที่เปิดประตูความเข้าใจทั้งระบบ เพราะมันทำให้เรามองเห็นว่าภพชาติชรามรณะไม่ได้เริ่มที่ปลายชีวิต แต่เริ่มที่การกระเพื่อมของจิต ขณะนั่งรู้ลมหายใจอย่างสงบ พอจิตไหลไปคิดถึงอดีต ภพอดีตก็เกิดขึ้นทันที พอรู้ตัวแล้วกลับมาที่กาย ภพนั้นก็ดับลงตรงหน้า ไม่นานจิตก็อาจวิ่งไปหาอนาคต หากเกิดความกังวลหรือความหวัง นั่นคือการสร้างภพใหม่อีกครั้ง กระบวนการนี้วนไปวนมารวดเร็วราวกับเครื่องจักรที่ไม่เคยปิด อาการที่จิตกระโดดไปเกาะเวทนา เกาะสัญญา เกาะความจำ เกาะความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ แล้วทิ้งไปหาอารมณ์อื่นทั้งวัน นี่แหละคือปฏิจจสมุปบาทที่มันกำลังทำงานสดๆในทุกลมหายใจ เคล็ดลับคือการรู้ทันการเกิดของจิตให้ไวที่สุด ยิ่งรู้เร็ว วงจรก็ยิ่งสั้น จากที่เคยหลงไปไกล กลายเป็นเหลือเพียงแวบเดียวแล้วก็ดับ จากที่เคยทุกข์หนัก กลายเป็นเพียงเหมือนคลื่นเล็กๆ แล้วก็จางหายไป เมื่อการเกิดของจิตถูกตัดตอนซ้ำเข้าอย่างต่อเนื่อง ความแก่และความตายในระดับจิตใจก็เริ่มไม่มีพื้นที่ยืน วงจรสังสารวัฏที่เคยหมุนแรงจะเริ่มชะลอ เพราะเราเห็นโลกตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกภพที่จิตสร้าง ไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ดับ และเมื่อจิตเรียนรู้ที่จะไม่รีบไปสร้างภพ ไม่รีบไปจับอารมณ์ ไม่รีบไปปรุงแต่ง ความว่าง ความโปร่ง จะค่อยๆเปิดพื้นที่ขึ้น จากการกลับมาอยู่กับกายอย่างเรียบง่าย กลายเป็นการหยุดเครื่องจักรแห่งการเกิดทีละจังหวะ และเมื่อเราเดินลึกเข้ามาอีกขั้น ภาพทั้งหมดจะยิ่งชัดขึ้น นั่นคือความเข้าใจขันธ์ห้าซึ่งตรงจุด เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่มันคือโครงสร้างของการเกิดและการตายที่กำลังทำงานอยู่ในเราทุกขณะ พระองค์ทรงชี้อุบายที่เฉียบคมมาก คือการนำวิญญาณขันธ์ซึ่งเป็นตัวรู้เป็นตัวรับอารมณ์ มาผูกไว้กับรูปขันธ์หรือกายนี้เป็นหลัก ให้การรู้ทั้งหมดตั้งหลักอยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหวและความมีอยู่ของกายในปัจจุบัน เช่นว่าการรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก หรืออานาปานสติ ก็เพียงพอที่จะทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ครบถ้วนโดยไม่ต้องแยกฝึกหลายทาง ขณะที่เรารู้ลมหายใจว่ายาวหรือสั้น หยาบหรือละเอียด และค่อยๆทำกายสังขารให้สงบลง นั่นคือการเห็นกายในกายโดยตรง เพราะลมหายใจคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เป็นฐานที่ให้จิตเกาะได้ง่าย เมื่อวิญญาณเกาะกายอย่างมั่นคง งานต่อมาคือการรู้ทันและวางขันธ์อื่นให้เร็วที่สุด เช่นเมื่อจิตแวบไปหาอดีต เรื่องราว ความจำดีหรือร้ายทั้งหลาย นั่นคือสัญญาขันธ์กำลังทำงาน หน้าที่ของเรามีเพียงรู้และวาง ไม่ต้องไปต่อความยาวของเรื่องที่ผุดขึ้นมา พอรู้ทัน สัญญาก็จะดับ หรือเมื่อจิตเริ่มปรุงแต่งไปข้างหน้า คิดวางแผน กังวล คาดหวัง หรือสร้างภาพอนาคต นั่นคือสังขารขันธ์กำลังปั้นภพใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ตรงนี้ก็ใช้หลักเดียวกัน คือรู้แล้วทิ้ง ไม่เข้าไปเป็นผู้คิด และเมื่อมีความสุข ความสบาย ความอึดอัด เจ็บใจหรือไม่พอใจตามมา เวทนาขันธ์ก็ปรากฏ จุดสำคัญที่สุดคือทิ้งมันไป เพราะถ้าไม่ทิ้ง การเกิดจะมีขึ้นทันที แต่ถ้าเห็นเวทนาอย่างเป็นกลาง สุขก็แค่สุข ทุกข์ก็แค่ทุกข์ เวทนานั้นจะดับลงเองโดยไม่ลากจิตไปต่อ เมื่อกระบวนการนี้เกิดซ้ำๆ วิญญาณขันธ์จะค่อยๆชินกับการเกาะกายเป็นหลัก และไม่วิ่งออกไปสร้างภพในสัญญาสังขารและเวทนาเหมือนเดิม การเกิดในขันธ์อื่นจะสั้นลง เหลือเพียงการรู้กายตรงๆในปัจจุบันขณะ ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เพราะเมื่อถึงวาระสุดท้าย หากจิตฝึกมาเช่นนี้จนเป็นนิสัย วิญญาณจะไม่มีที่เกาะอื่นนอกจากกาย และเมื่อกายแตกทำลาย จิตที่เคยฝึกการไม่ปรุงแต่งรูปนามอื่น ก็จะไม่สร้างภพขึ้นมาใหม่ แปลว่าการหลุดพ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นผลของการฝึกวางขันธ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยังมีลมหายใจ ซึ่งกุญแจนั้นซ่อนอยู่ในกาย ในลมหายใจ และในความธรรมดาของชีวิตที่เรามองข้ามมาตลอด และเมื่อเห็นเช่นนี้จริง การกลับมาอยู่กับกายจึงไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป แต่คือการพลิกทิศทางของชีวิตทั้งเส้น จากการไหลตามแรงเหวี่ยงของอวิชชาไปสู่ความตั้งมั่นที่ค่อยๆเปิดทางให้วิชชาเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อสติอยู่กับลมอย่างต่อเนื่อง เวทนานุปัสสนาก็เกิดขึ้นเองจากความรู้สึกที่ประกอบอยู่กับลม ไม่ว่าจะเฉย เบา สบาย หรือแม้แต่ปีติสุข นั่นคือการตามรู้เวทนาอย่างตรงไปตรงมา จากนั้นจิตานุปัสสนาก็ทำงานทันที เพราะผู้ที่รู้ลมอยู่คือผู้ไม่หลงลืมสติ ไม่ว่าจิตจะสงบ ตั้งมั่น ปราโมทย์ หรือเผลอ แล้วรู้ตัวกลับมา ทั้งหมดนี้คือการเห็นจิตในจิตตามความเป็นจริง และเมื่อการรู้ลมดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ ธรรมานุปัสสนาจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง เพราะเราจะเห็นซ้ำๆว่าอารมณ์ใดก็ตามที่แทรกเข้ามานั้นล้วนไม่เที่ยง เมื่อเกิดแล้วก็จางคลายแล้วก็ดับไป การเห็นเช่นนี้เป็นผลลัพธ์โดยตรงของการฝึกวางขันธ์อย่างต่อเนื่อง จนวันหนึ่งเราจะเริ่มมองความตายด้วยสายตาใหม่ ว่ามันไม่ใช่สิ่งน่ากลัวที่รออยู่ปลายทาง แต่เป็นกระบวนการที่ถูกคลี่คลายและแก้ไขไปแล้วทีละน้อยตั้งแต่ขณะที่เรายังมีชีวิต ขณะที่ยังหายใจและรู้ตัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ สติปัฏฐานสี่ที่อยู่ในกรอบคำสอนจะค่อยๆเต็มรอบขึ้นมา สิ่งที่เผยตัวออกมาต่อจากนั้นคือโพชฌงค์เจ็ดหรือธรรมแห่งการตรัสรู้ เพราะเมื่อสติตั้งมั่นอย่างต่อเนื่อง นั่นคือสติสัมโพชฌงค์ที่กำลังก่อตัว เป็นสติที่รู้ทันและไม่ไหลตาม จากนั้นธรรมวิจยสัมโพชฌงค์จะเริ่มทำงาน เมื่อจิตนิ่งพอเราจะเห็นชัดว่าลมหายใจเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัยโดยไม่มีตัวตน ขณะเดียวกันก็มีผู้รู้ที่กำลังรับรู้ลมนั้นอยู่ การเห็นความต่างระหว่างสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้ เป็นการประจักษ์ซ้ำๆจนใจยอมรับตามความเป็นจริง และเมื่อเห็นเช่นนี้ ความเพียรจะผุดขึ้นเอง เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นความเพียรที่มั่นคง ที่คอยรักษาสติไว้กับลมโดยมีปัญญานำทาง เมื่ออกุศลและความฟุ้งซ่านเบาบางลง ใจที่เคยหนักจะเบาขึ้น ความอิ่มเอิบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกจะค่อยๆซึมซาบ นั่นคือปีติสัมโพชฌงค์ ปีตินั้นจะหลอมรวมเป็นความสงบระงับทั้งกายและใจ จึงเกิดปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ คือความคลาย ความนิ่ง ความเย็นที่แผ่ซ่านแทนความกระสับกระส่าย เมื่อกายสงบ ใจสบาย จิตจะรวมตัวแนบแน่น กลายเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นสมาธิที่ตื่นรู้อยู่ตลอด และเมื่อจิตตั้งมั่นลึกและทรงตัว การภาวนาจะค่อยๆเดินมาถึงปลายทางของโพชฌงค์เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์จะปรากฏขึ้นเป็นความวางเฉยที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นความนิ่งแต่ตื่นรู้ จะเฝ้าดูแม้กระทั่งความตั้งมั่น เห็นการเกิดตั้งอยู่และดับไปของทุกสภาวะ เมื่ออุเบกขานี้ตั้งมั่นเต็มที่ งานสุดท้ายที่ละเอียดที่สุดจึงเริ่มต้นขึ้น นั่นคือการน้อมจิตไปสู่โวสักขะ คือการปล่อยวางอย่างแท้จริงที่ไม่ได้เกิดจากความคิด แต่เกิดจากการเห็นชัดด้วยปัญญา ผู้ปฏิบัติทำหน้าที่เพียงเป็นผู้เฝ้ามองดูจิตที่นิ่งสงบและมั่นคง จนกระทั่งจิตเริ่มเห็นชัดว่า ผู้รู้กับอารมณ์ที่ถูกรู้เป็นคนละส่วนกันโดยสิ้นเชิง อารมณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะละเอียดเพียงใด ล้วนเป็นของที่ถูกรู้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ส่วนผู้รู้ก็เป็นเพียงสภาพรู้ที่ไม่อาจยึดถือเป็นตัวตนได้เช่นกัน เมื่อการเห็นความจางคลายและความดับของทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า รากของความยึดมั่นที่ฝังลึกมานานจะค่อยๆคลายตัวลง จิตจะวางภาระทั้งหมดที่แบกไว้ ทั้งความเป็นเรา เป็นเขา เป็นผู้กระทำ และเป็นผู้เสวยผล และในจังหวะนั้น วิชชาและวิมุตติจะปรากฏขึ้น ทีนี้หากเปรียบให้เห็นภาพ ทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นย่อมแตกสลายเหมือนแก้วน้ำ ต่อให้ทนุถนอมเพียงใด สุดท้ายแก้วก็ต้องแตก ฉันใดก็ฉันนั้น ความทุกข์ทั้งปวงก็เกิดจากการที่จิตยังคงสร้างภพสร้างการเกิดไม่หยุด ทางออกจึงไม่ใช่การซ่อมแก้ว แต่คือหยุดการสร้างแก้วใหม่ตั้งแต่ต้น ซึ่งตรงนี้การรู้ลมหายใจจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ เพราะการรู้ลมไม่ใช่กิจกรรมเฉพาะเวลานั่งหลับตา แต่คือการฝึกสติในชีวิตจริงทุกขณะ หากจิตยังรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่ทำโดยไม่ฟุ้งซ่านออกนอกกรอบ นั่นคือการเดินมรรคในชีวิตประจำวัน ชีวิตจึงไม่ใช่อุปสรรคของการปฏิบัติ แต่กลายเป็นสนามฝึกที่หล่อเลี้ยงสติสมาธิและปัญญาให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง จะเห็นว่าธรรมะของพระพุทธองค์ไม่ได้สอนเรื่องยากหรือไกลตัว เพราะทั้งหมดนี้เริ่มต้นและจบลงที่ลมหายใจของเรานี่เอง ขอบคุณครับที่รับฟังกันจนจบ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางสู่หลากเรื่องราวไปกับเราในตอนต่อไป